ก็จะมานะครับแบ่งปันหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อชื่อว่า The Magic of Thinking Big หรือว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับในใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างอ่ามาแล้วพี่สุบอกห้าคนต่อวันนะครับทำได้ครับ จริงๆแล้วคนที่อยู่ในออฟฟิศเรานะครับ เราสามารถที่จะชวนเขาวัด inner scan ได้นะนะครับ ใช้สามคำถามนะนะครับเขาคนส่วนใหญ่ไม่รู้จักไขมันช่องท้องนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เราถามเขาเรื่องของไขมันช่องท้องแล้วก็ใช้คำถามในการนัดนะครับสามคำถามง่ายๆนะนะครับ ซึ่งมั่นใจว่าถ้าวันนี้เรานะครับตั้งเป้านะครับ ว่าเราอยากจะมีสามคนเนี่ยนะครับ แล้วเราโทรนัดน่ะรับรองยังไงมันก็นัดได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่เราจะนัดเลยเนี่ยนะครับ ไม่มีเป้าหมายเลย สุดท้ายโอกาสที่เราจะนัดได้มันก็จะน้อยนะครับวันนี้นะครับหนังสือเล่มนี้มาสอน mindset ดีๆนะครับ เรื่องของความเชื่อเยอะมาก ซึ่งนี่คือหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจ Nuskin นะครับ ซึ่งคนแปลเนี่ยนะครับคนคนเขียนชื่อคุณเดวิดนะครับเจชวาสนะครับ เป็นหนังสือที่เก่าแล้วนะ แล้วก็ปกเนี่ย revise มาหลายรอบแล้วครับ แล้วก็คนที่แปลเนี่ยนะครับก็คือดรนิเวศนะครับ ดรนิเวศเหมวชิราลงวชิรากรนะครับ ก็เป็นนักลงทุนนะครับเชิงคุณค่าที่ประสบความสำเร็จเบอร์หนึ่งนะครับ เหมือนเป็นวอร์เรนบัฟเฟตแห่งประเทศไทยเลยนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้อ่านง่ายแล้วก็มีตัวอย่างที่ดีมากๆนะนะครับ ก็จริงๆเขามีการเปรียบเทียบนะว่าเซลล์นะครับเซลล์เก่งๆเนี่ยที่ขายรถนะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้นะครับเซลล์สองคนเนี่ยมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนะครับ ก็ทั้งที่สินค้าก็เหมือนกันสิ่งแวดล้อมเหมือนกันเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ ปรากฏว่านะครับคนที่มีความคิดที่ใหญ่กว่านะครับ ฝันใหญ่กว่านะมีความคิดที่อยากทำอะไรที่มันประสบความสำเร็จที่มากกว่า มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากกว่า ก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างผลลัพธ์นะครับได้มากกว่าคนที่นะครับคิดอะไรเล็กๆนะครับ อันนี้คือเขาในมุมของอ่าคนที่ทำงานเซลล์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้จะมีบททั้งหมด สิบสาม บทนะครับ ผมก็สรุปมาให้นะครับอ่าสิบสาม บทนี้นะครับ เป็นแนวคิดง่ายๆในแต่ละบทนะครับ แล้วก็มีบทเรียนที่เอาไปใช้กับธุรกิจ Nuskin นะครับ และก็มีเขาเรียก action plan นะครับ ที่สามารถจะเอาไปใช้ต่อนะครับ กับธุรกิจนี้ได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่วงนะครับอ่าอันแรกเลยก็คือบทสรุปของบทเรียนแล้วกันนะครับ สิบสาม บทมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยก็คือเขาพูดถึงความเชื่อครับนะครับถ้าเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ เราก็จะนะครับทำได้ครับ แล้วลองนั้นในภาพนี่ถ้าวันนี้เราบอกเราอยากจะ qualify ไปอัมสเตอร์ดัมนะครับแต่เราบอกตัวเองว่าเราคงทำไม่ได้หรอกเราไม่เชื่อว่าตัวเราจะทำได้หรอกนะครับสุดท้ายมันก็จะเป็นไปตามที่เราเชื่อจริงๆนั้นความคิดเนี่ยมันคือตัวที่สร้างโลกของเราขึ้นมา นั้นความคิดคือสิ่งที่สำคัญมากสุดนะครับเพราะฉะนั้นปลูกฝังความมั่นใจในตัวเองครับนะครับความเชื่อแล้วก็ความคิดเชิงบวก นะครับแล้วความเชื่อเนี้ยมันจะเป็นรากฐานของการที่เราจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ นะครับ point นี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่เชื่อ ไม่มีทางที่เราจะบรรลุเป้าหมายที่เราอยากทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายแล้วจะต้องเชื่อตัวเราเอง ข้อที่สองครับรักษาโลกนะครับเขาแปลมาเป็นโลกขี้อ้างนะครับคือโลกที่มีข้ออ้างกับตัวเอง นะครับซึ่งมันเป็นโลกแห่งความล้มเหลวครับนะครับหลีกเลี่ยงการหาเหตุผลนะครับมาเป็นข้ออ้างนะครับ และรู้ว่าเหตุผลเหล่านี้นั่นแหละมันคืออุปสรรคต่อความสำเร็จครับนะครับยกตัวอย่างง่ายๆบางคนอาจจะอ้างว่าตัวเองไม่มีเวลางานยุ่งนะครับเรา ไม่เก่งออนไลน์เราพูดไม่เราพูดไม่เก่งเรา present ไม่เก่งเราไม่รู้จักใครสุดท้ายมันคือข้ออ้างเนี่ยแหละครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเราต้องรู้นะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออุปสรรค ที่มันขวางกั้นเราจากความสำเร็จ และเริ่มต้นลุกขึ้นมารับผิดชอบต่อการลงมือทำของเราเองและผลลัพธ์ที่เราต้องการครับนะครับเพราะฉะนั้น อย่าหาเหตุผลว่า ทำไมเราถึงทำธุรกิจนี้หรือทำอะไรก็แล้วแต่และไม่ประสบความสำเร็จแต่เปลี่ยนเหตุผลว่าอะไรคือสิ่งที่นะครับอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราประสบความสำเร็จดีกว่าเราเป็นคนเก่งนะครับเราเป็นคนมั่นใจตัวเองเราเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะครับเราเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค นะครับเราเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำแล้วก็เกิดผลลัพธ์ได้รับผิดชอบกับสิ่งเหล่านั้นนะครับข้อที่สามครับสร้างความมั่นใจแล้วก็ทำลายความกลัว นะครับความมั่นใจมันจะเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่เราทำครับนะครับใครที่ยิ่งทำเยอะก็จะยิ่งมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ก็เผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเราเองและมันก็จะลดลงครับเพราะฉะนั้นออกไปทำเยอะๆครับนะครับยิ่งคนที่ผัดวันประกันพรุ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมีความกลัว นะครับแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองยกตัวอย่างง่ายเท่านี้เรา เราเรียนมาแล้วเรื่องของการวัด inner scan นะครับอาจจะยังไม่ได้เก่งนะอาจจะยังไม่ได้คล่องนะครับแต่ถ้าไม่ออกไปทำสักทีหนึ่งไม่มีทางที่เราจะพูดคล่องได้ ไม่มีทางที่เราจะมั่นใจในการพูดหรือการปิดการขายนะครับยกเว้นเราทำอย่างนี้ทุกวัน ออกไปเผชิญกับความกลัวแล้วก็ลุยกับมันซะนะครับข้อที่สี่ครับคิดใหญ่ครับนะครับคิดใหญ่ ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่และทะเยอทะยาน วันนี้การคิดใหญ่ไม่ได้แปลว่าเราโลภนะครับนะครับ แต่คิดให้ใหญ่กว่าตัวเราเองนะครับ คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้คือคนที่สามารถช่วยเหลือคนได้เยอะกว่านะครับนะครับ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างง่ายนะ ถ้าวันนี้ ที อาร์ มีของเราเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้คนเนี่ยนะมีสุขภาพที่ดีเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับคำถามก็คือนะครับ เราอยากจะช่วยเหลือคนได้เยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเราแนะนำเองเดือนหนึ่งหนึ่งเซตสองเซตนะครับ หรือถ้าวันนี้เราแนะนำไปสิบเซตแล้วบวกกับ recruit คนทั้งสิบคน เราจะมีคนที่มาช่วยเราขายแล้วก็นะครับขยายกลายเป็นร้อยเซตได้ นั่นแปลว่าการที่เรามีเป้าหมายที่ใหญ่และทะเยอทะยานเนี่ยนะครับ มันก็จะขยายศักยภาพของตัวเราเองนะครับเขาบอกการคิดเล็กเนี่ยมันจะจำกัดศักยภาพของตัวเราเองนะครับ แต่ความคิดใหญ่เนี่ยมันจะขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จที่มันใหญ่มากกว่านะครับ ข้อที่ห้าความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การวางแผนนะครับ ก็บางทีเราทำธุรกิจนะครับ ก็อาจจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคบ้าง ก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับนะครับ บางทีการโพสต์เนี่ย วันนี้การทำธุรกิจ Nuskin ของของเราตอนนี้มันก็แตกต่างกับสมัยก่อนนะนะครับ คือการเชื้อเชิญคนเนี่ยมันมีได้หลายรูปแบบนะครับ เราสามารถจะโพสต์นะครับงั้นเราลองใช้ไอเดียของเรานะครับ ความคิดสร้างสรรค์ของเราในการทำคลิปวิดีโอในการโพสต์ก็ได้นะครับ เนื้อหาอะไรที่เราอยากจะนะครับแชร์ให้กับคนใช้ความคิดสร้างสรรค์ครับนะครับ แล้วก็วางแผนสู่ความสำเร็จนะสิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เรามีเป้าหมายที่ใหญ่เนี่ยก็แบ่ง step ออกมาครับนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะไปสี่สายนะครับ อยากจะมีสี่สายเดือนนี้ก็แบ่ง step ออกมานะครับ เป็นเป็น step step ไปว่าอันที่หนึ่งต้องทำอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างง่าย สมมติเราอยากจะปิด ที อาร์ มีได้สี่เซตนะครับ ย้อนกลับมาจะมีสี่เซตได้ก็จะต้องมีคนที่เราออกไปนำเสนอจริงไหมครับ เราจะนำเสนอได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มมีนัดหมายนะครับ มีนัดหมายก็ต่อเมื่อเรามีเป้าแล้วก็เราเขียนรายชื่อของคนออกมานะครับ หรือเราหารายชื่อมากเพียงพอที่เราจะมีนัดนะครับ งั้นแปลว่าถ้าเราแบ่งซอยเป้าหมายต้นทางได้ เรามีนัดทุกวัน มันจะเกิดการนำเสนอนะครับ เมื่อไหร่ที่เราแต่เกิดการนำเสนอก็จะมีการปิดการขายได้ ยอดเราจะเพิ่มมากขึ้นครับนะครับ เพราะฉะนั้นแบ็กกลับมาที่นะจะต้องมีนัดทุกวันนะครับ ข้อที่หกครับนะครับ คุณคือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็นนะครับ เขาบอกว่าภาพลักษณ์ของตัวคุณเองเนี่ยนะครับ จะกำหนดพฤติกรรมครับนะครับ แล้วก็ความสำเร็จของคุณ การที่เราคิดบวกเนี่ยเกี่ยวกับตัวเราเองเนี่ยนะครับ แล้วก็เราลงมือทำตามนั้น เราก็จะเป็นไปตามนั้นแน่นอนนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ จัดการสิ่งแวดล้อมของตัวเราเอง รอบล้อมตัวเองด้วยคนที่มีความคิดบวกๆนะครับ คนที่เราคบหาด้วยเนี่ยมันสามารถส่งผลต่อทัศนคติของเรา แล้วก็ความสำเร็จของเราได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่แวดล้อมกับคนที่คิดบวกนะครับ มีรายได้มากกว่าเรานะครับ ผมเคยอ่านหนังสือ นะครับของคุณแอนโทนีโรบินนะครับมีคนแนะนำคุณแอนโทนีบอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะนะครับลองถามตัวเราเองว่าห้าคนที่เราคบอยู่ด้วยเนี่ยเขามีรายได้นะมากกว่าเราหรือเปล่านะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้มากขึ้นเราลอง หากลุ่มเพื่อนนะ ห้าคนครับที่เขาเก่งกว่าเรามีความคิดประสบความสำเร็จมากกว่าเราห้าคนแล้วเราคลุกคลีอยู่กับเขากินข้าวกับเขานะครับใช้ชีวิตอยู่กับเขารับรองว่าเราก็จะวันหนึ่งเราก็จะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับมันสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราสำคัญมากๆข้อที่แปดครับนะครับ ใช้ทำให้ทัศนคติของเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกับตัวเรา นะครับแปลว่าอะไรคือทัศนคติมันมีผลต่อชีวิตเนี่ย นะครับมีผลต่อการกระทำเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ใช้ทัศนคติเนี่ยให้มันให้มันมา support เราอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องปลูกปลูกฝังความคิดเชิงบวกครับนะครับซึ่งไอ้ความคิดเชิงบวกเนี้ย มันจะช่วยทำให้เราชนะความท้าทายและก็อุปสรรคไปได้ นะครับข้อที่เก้าครับคิดดีต่อคนอื่น พัฒนาทักษะนะในการมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็สร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งนะครับซึ่งมันจะเป็น สิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จส่วนตัวแล้วก็อาชีพของเราในอนาคต นะครับงั้นนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคุณพ่อคุณแม่เพื่อน นะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับหรืออย่างในองค์กรของเราเองก็ นะครับมีสังคมที่ดีมากๆนะครับก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับข้อที่สิบครับ มีนิสัยในการลงมือทำ นะครับสำคัญมากๆนะลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับการผัดวันประกันพรุ่ง และการไม่ลงมือทำเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ต่อความสำเร็จ โอ้อันนี้ชัดเจนเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าวันนี้เราจะนัดคนให้ได้สามคน ก็ทำมันให้เกิดขึ้นให้ได้ครับอย่าผลัด นะครับแล้วเรา จะมีความเคยชิน นะครับแล้วก็ทำต่อเนื่องข้อที่สิบเอ็ดครับเปลี่ยนความพ่ายแพ้เนี่ยให้มาเป็นชัยชนะ นะครับเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็ความล้มเหลวนะครับแล้วก็ใช้มาเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ข้อที่สิบสองครับนะครับ ใช้เป้าหมายที่ช่วยให้เราเติบโตตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนครับแล้วก็วัดได้นะครับแต่ละเดือนนะครับ ใน Nuskin เองเนี่ยมันมีเป้าหมายง่ายๆนะครับจำนวน โอ วี ของเราเพิ่มมากขึ้นไหมจำนวน แอล ไอ เราเพิ่มมากขึ้นไหมนะครับ บี อาร์ เราเพิ่มมากขึ้นไหมสิ่งเหล่านี้ มีเป็นเป้าหมายที่ วัดได้นะครับแล้วก็ตั้งเป้าในกรอบเวลา เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนตัดเชือกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขีดเส้นใต้ของมันกับเวลาแล้วก็ทบทวนแล้วก็ปรับเปลี่ยนเป้าหมายตามความจำเป็นนะครับ ข้อที่สิบสามนะครับคิดแบบผู้นำนะครับ ใช้คุณสมบัติของการเป็นผู้นำครับเช่นวิสัยทัศน์นะครับความซื่อสัตย์และความเห็นอกเห็นใจมาใช้สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็นำทางคนอื่นให้สู่ความสำเร็จด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ สิบสาม บทเรียนนะครับ ทีนี้ทำเป็น action plan ทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลย ถ้าวันนี้เราอยากสร้างความเชื่อ ทำให้เราเชื่อตัวเราเองนะครับ ว่าเราสามารถทำได้นะ เขาแนะนำว่านะครับ ให้จินตนาการครับนะครับ ให้จินตนาการแล้วก็พูดกับตัวเอง เขาบอกทุกเช้าเนี่ยใช้เวลา สิบ นาทีนะครับ จินตนาการถึงความสำเร็จในธุรกิจ Nuskin ของคุณนะครับ แล้วก็ ภาษาอังกฤษเขาเรียก affirmation นะครับ คือพูดกับตัวเองว่าฉัน สมมุติเราตั้งเป้าว่าเราอยากเรามีรายได้ ห้าหมื่น บาท บอกตัวเราเองเลย ฉันคือคนที่ทำธุรกิจ Nuskin ประสบความสำเร็จ มีองค์กรนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีองค์กร ยี่สิบ บี อาร์ ก็ได้นะครับ มีรายได้ต่อเดือนนะครับ หนึ่งแสน บาททุกๆเดือน แบบนี้เราพูดกับตัวเราเองนะครับ สั่งจิตครับนะครับ แล้วก็จินตนาการ รับรองว่าจิตใต้สำนึกนะครับ จะช่วยเรา ข้อที่สองครับ ก็ หาข้ออ้างแล้วก็กำจัดมันนะครับ จดข้ออ้างว่าอะไรคือข้ออ้าง อะไรคือเหตุผลที่เราชอบใช้ โอ้งานยุ่งเกินไป ไม่มีเวลานัดคนเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ ก็ ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมเห็นคนส่วนใหญ่ที่เริ่มรู้สึกว่า อ่าตั้งเป้าเล็กลงแล้วกับธุรกิจนี้ก็จะเริ่มบอกตัวเองว่าโหงานยุ่งมากเลย ไม่มีเวลา สิ่งที่สำคัญก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็จัดการเวลาครับนะครับ ถามตัวเองว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรบ้าง และเขียนสล็อต เขียนสล็อตเวลาครับนะครับ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยเราทำอะไรบ้าง เรามีแกปเวลาว่างตอนไหนนะครับ เราไถฟีดโซเชียลตอนไหนบ้าง นะครับ มีช่วงเวลาไหนที่เรามีสติแล้วเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้เราไม่ได้ทำ Nuskin อยู่นี่หว่า นะมันมีช่วงเวลาไร้สาระของเราเองมีบ้างไหมครับนะครับ ผมเองบางทีก็คุยกับเพื่อนในกลุ่มไลน์บางทีก็เพลินนะ ก็พอมีสติจับได้ว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะเสียเวลาบางทีกลุ่มไลน์มันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ย คุยกันเยอะแยะมากมาย ถ้าเรา อ่า ก็บางทีก็ delete แชทบ้างขี้เกียจมานั่งอ่านย้อนหลังเสียเวลาครับนะครับ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ จัดการเวลาครับนะครับ เราคือคนที่ควบคุมเวลาได้ บอกกับตัวเองแบบนี้ครับนะครับ เลิกพูดคำว่าไม่มีเวลา นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นข้ออ้าง เราพูดอะไรเราคิดอะไรมันจะกลายเป็นอย่างนั้นแน่นอน งั้นเลิกนะครับ ตัดออกจากพจนานุกรมเลย โอ้ฉันไม่มีเวลาเลย นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นข้ออ้างที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาครับนะครับ บอกตัวเองว่าเราจัดการเวลาได้ นะครับ ข้อที่สามนะครับ สร้างความมั่นใจนะครับ ก็ วิธีการที่มันทำให้เราสร้างความมั่นใจ การเข้าเทรนนิ่งนะครับทำเวิร์กช็อปอย่างเมื่อวานนี้ผมมั่นใจว่ามันสร้างความมั่นใจให้ทุกคนได้อย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ตั้งเป้าหมายแล้วก็ติดตามผลนะครับ ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์นะครับ รายเดือน รายปี เมื่อกี้เราสร้างตั้งละรายวันนะนะครับ ตั้งเป้ารายวันว่าเราจะออกไปคุยกับคนวันละสามคนทุกๆวันนะครับ แล้วมันจะส่งผลต่อเป้าหมายเรารายสัปดาห์คือ จี วี ของเราเองนะครับ ลองท้าทายตัวเองดูสิ ถ้าวันนี้วันที่ห้าพรุ่งนี้วันที่หกวันที่เจ็ดเราออกไปสแกนคนให้ได้ลองเอาแค่สั้นๆสามวันนี้นะครับตัวเลขที่เราตั้งเป้าไว้เราลองทำมันให้ได้ หัวเด็ดตีนขาดยังไงนะครับสมมุติสามคนที่เราจะออกไปสแกน inner เนี่ย inner scan เนี่ยวันนี้สามคนพรุ่งนี้สามคนนะครับวันที่เจ็ดสามคนเรามีคนเก้าคนเนี่ยถามว่ามันจะปิด ที อาร์ มีไม่ได้สักเซตนึงเลยเหรอ นะครับ มันจะมันจะปิดไม่ได้จริงๆเหรอถ้าปิดไม่ได้เราต้องกลับมา remind ตัวเราเองว่าเฮ้ยโอเค target group เราใช่ไหม เรานำเสนอยังไงหรือเราปิดการขายหรือเปล่ามันจะมีกระบวนการตรงนั้นอยู่ครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือทำไมเราไม่ลองท้าทายตัวเองดูในสามวันนี้นะครับเอาสั้นๆตรงนี้ ห้าหกเจ็ดเนี่ยท้าทายตัวเองดูครับนะครับ ตั้งเป้านะครับผมอยากให้ทุกคนลองเขียนเป้าของตัวเราเองเอามามากขึ้นนะเป้าเนี่ยที่เราจะทำในสามวันนี้ทุกวันเนี่ย เราจะสแกนคนกี่คนและทำมันให้ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำด้วยอ่ะวันละสามคนนะครับวันนี้ตั้งเป้าเอาให้ได้ครับสามคนพรุ่งนี้สามคนมะรืนนี้อีกสามคนและดูซิวันที่เจ็ดเราจะปิดยอดได้เท่าไหร่สำหรับวีคที่หนึ่ง นะครับก็ นี่นะครับตั้งเป้าแล้วก็ติดตามผลแล้วก็มันก็จะเห็นความก้าวหน้าครับนะครับข้อที่ห้าวางแผนแล้วก็แก้ปัญหานะครับกำหนดเวลานะครับ ก็คุยกับ upline ครับบางครั้งเฮ้ยพูดละวางแผนละเอาไปนำเสนอละปิดไม่ได้ ถามโค้ชครับนะครับ เรามีที่ปรึกษานะคนที่เขาสร้างธุรกิจแล้วก็ นะครับทำผลลัพธ์ได้มาก่อนเรา นะครับก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ฝึกฝนความคิดแง่บวกนะครับ นะครับในทุกๆเช้าในในก่อนนอนดีกว่านะครับอย่างตอนนั้น เคยไปเรียนอ่า Millionaire Mind นะครับหลายๆคนก็เอากลับมาทำด้วยนะครับก็คือ ก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนทุกคืนเนี่ยให้จดห้าอย่างครับที่เรารู้สึกขอบคุณนะครับอะไรคือสิ่งที่เราทำได้ดีในในวันนี้นะครับเช่นอ่าเฮ้ยวันนี้เราตั้งใจนัด prospect นัดนัดผู้มุ่งหวังได้นะเขียนข้อดีของเราเองนะครับโอ้วันนี้ดีจังเลยเราได้ออกไป recruit คน วันนี้ดีจังเลยเราได้อ่าปิด ที อาร์ มีได้อะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณตัวเราเองอะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีความสำเร็จนะครับ เขาเรียก five success นะครับในแต่ละวันห้าข้อ นะครับถ้าเราเขียนสิ่งเหล่านี้ทุกคืนก่อนนอนนะมันจะเป็นตัวที่ตอกย้ำความคิดเชิงบวกของตัวเราเอง นะครับข้อที่เจ็ดครับก็คือสร้างเครือข่ายเข้าร่วมกลุ่มนะครับอาจจะเป็นประชุมออนไลน์อย่างเย็นนี้นะครับเราจะมีประชุมทีมนะครับ ก็เข้ามาฟังแล้วชวนคนใหม่เข้ามาฟังเราจะอยู่ในสังคมของคนที่มีความคิดบวกแล้วก็นะครับลงมือทำแล้วก็สร้างผลลัพธ์นะครับ ข้อที่แปดครับก็คือปรับทัศนคติของตัวเราเองนะครับฝึกฝนการขอบคุณนะครับจดรายการสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในทุกๆวัน หรือว่าเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆครับเพื่อรักษาทัศนคติบวก อ่าก็จดทุกวันนะครับนะครับ ข้อที่ เก้า ก็กิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์นะครับ กับคนในทีมนะครับ กับลูกค้านะครับ แล้วก็ อ่า นี่แหละก็คือออกไปเจอลูกค้านะครับ เรามีกลุ่ม Coffee Meeting นะครับ ในเช้าวันเช้าวันเสาร์เรามีกลุ่มอ่า Conference นะครับ ในตอนเช้าทุกวันนะครับ มันคือการสร้างสายสัมพันธ์เนี่ย ก็ชวนคนใหม่เข้ามานะครับ ข้อที่ สิบ นะครับ ก็ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ลองดูครับ activity อะไรบ้างที่เราทำอ่ะนะครับ แล้วมันขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้า เช่น การโทรหาคนใหม่ นะครับ การทักแชท การโพสต์นะครับ แต่ไม่ใช่โพสต์แล้วรอนะครับ โพสต์ก็โพสต์ไป แต่ว่าต้องทักแชทด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมก็ไปนั่งอยู่ในกลุ่มคนไทยในอเมริกาในแคลิฟอร์เนียนะครับ แล้วก็ผมก็ไปโพสต์ ไปโพสต์ใน ในคอมเมนต์น่ะนะครับไปไปเม้นเขาอะนะครับ ก็มีคนทักกลับมาว่าสนใจ นะครับ ก็อันเนี้ยมันคือ action ที่เราทำเพื่อ นะครับขับเคลื่อนธุรกิจนะครับ มี prospect ใหม่ ๆ หรือว่าจะติดตามลูกค้านะครับ การ follow up ลูกค้า นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่เราออกไปนำเสนอ สิ่งเหล่านี้มันคือ action ที่เราต้องทำ เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจไปข้างหน้า นะครับ มันคืองาน ไฟเขียวอะนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ เรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วก็วิเคราะห์สิ่งผิดพลาด ถ้า present แล้วปิดไม่ได้นะครับ เรียนรู้จากจากสิ่งที่เราทำเฮ้ย เราชั่งอย่างเดียวแต่เราไม่นำเสนอที่อาร์มีเลย แล้วใครจะกินล่ะ ถ้าเราไม่ปิดการขายเลย หรือว่าชั่งเสร็จปุ๊บเฮ้ยปรากฏว่าเขาไม่มีเวลารีบไป งั้นเราก็ต้องไป หาวิธีการที่เราจะ follow up ต่อไป นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับ แต่ต้องทบทวนครับนะครับ แล้วก็ สิบสอง ทบทวนทบทวนเป้าหมายครับนะครับ อ่านเป้าหมายเราทุกวัน วันนี้เป้าหมายเราต้องการอะไรครับ เดือนนี้เราต้องการคอมมิชชั่นเท่าไหร่ นะครับ ต้องการ qualify ทริปอัมสเตอร์ดัมกี่คน อะไรคือเป้าหมายที่เราต้อง remind ตัวเราเองทุกวัน แล้วก็สุดท้ายก็คือนะครับ เป็นผู้นำที่ดีครับนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็นะครับ lead by example นะครับ ลงมือทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรนะครับ ก็ สิบสาม ข้อ สรุปและ action plan ที่ใช้ในธุรกิจนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อ่า วันนี้ เย็นนี้นะครับ เราจะมี เราจะมีอ่า